สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็ทางกลุ่มธนาคารนะครับ Goldman Sachs นะครับก็ได้คาดการณ์นะผลกระทบของ Omicron นะครับในกรณีนะที่เป็นลบนะว่าอาจจะส่งผลให้ GDP นะครับของโลกในไตรมาส1เนี่ยในปี 2022 นะครับนะอาจจะลดลงนะไปถึง 2.5% นะครับ เพราะว่า เราต้องมาดูนะสถานการณ์เป็นอย่างไรนะนี่ก็เป็นข่าวชิ้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมาฟังกันนะครับ ทาง Goldman Sachs นะครับได้วาดนะร่างนะฉากทัศน์นะสำหรับผลกระทบนะของ Omicron นะต่อการเติบโตของโลกนะครับ โดยมองเห็นนะฉากทัศน์นะแบบลบ2แบบและ1แบบนะของการแจ้งเตือนที่ผิดพลาดนะครับแล้วอีกแบบเนี่ยที่เป็นบวก เป็นการเร็วเกินไปนะที่จะปรับเปลี่ยนการคาดการณ์ทางเศรษฐกิจในขณะที่นะผลกระทบเนี่ยยังคงไม่ชัดเจนนะครับ โดยทางบรรดานะครับกลุ่มนักเศรษฐศาสตร์นะครับของบริษัทนะของ Goldman Sachs นะครับได้ ตั้งขึ้นมานะออกมา4ฉากทัศน์นะสำหรับผลกระทบนะที่มีโอกาสความเป็นไปได้นะครับต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกจากไวรัสกลายพันธุ์ตัวใหม่ในขณะที่นะได้มีการเพิ่มเติมด้วยว่านะมันเร็วเกินไปที่จะปรับเปลี่ยนการคาดการณ์ของพวกเขาตามที่ยังมีความไม่ชัดเจนว่าสิ่งใดที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นนะครับ โดยฉากทัศน์แบบแรกนะครับเป็นแบบลบนะคือ Omicron เนี่ยแพร่ระบาดได้รวดเร็วกว่าไวรัสตัวเก่าเดลต้าสิ่งนี้มีผลในการเติบโตทั่วโลกนะครับในไตรมาสแรกเนี่ยนะชะลอตัวลงไปที่ 2% นะวัด อัตราไตรมาสต่อไตรมาสต่อปีนะหรือคร่าวๆนะ 2.5% ที่ต่ำกว่าการคาดการณ์ในขณะปัจจุบันนะครับของทาง Goldman และสำหรับปี 2022 ทั้งปีนะเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังคงขยายตัวนะที่ 4.2% นะหรือ 0.4% ต่ำกว่าที่คาดการณ์ในขณะปัจจุบัน ในขณะที่มุมมองต่อเงินเฟ้อนะครับ ก็ยังเป็นความคลุมเครือ ฉากทัศน์ที่2นะครับก็คือเป็นขาลงอย่างรุนแรงนะคือ ทั้งความรุนแรงของเชื้อโรคและภูมิคุ้มกันนะต่อการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับเลวร้ายลงนะอย่าง เป็นสาระสำคัญนะมากกว่าเดลต้า การเติบโตทางเศรษฐกิจโลกนะครับก็จะถูกผลกระทบอย่างยิ่งใหญ่กว่าในขณะที่ผลกระทบนะของเงินเฟ้อ ที่อีกครั้งหนึ่งนะฮะมีความคลุมเครืออยู่ แล้วก็ฉากทัศน์ที่3นะครับก็เป็นการเตือนที่ผิดพลาดนะคือโอมิครอนนะแพร่ระบาดได้ช้ากว่าเดลต้าและไม่มีผลกระทบนะที่มีนัยยะสำคัญต่อการเติบโตของโลกนะครับและเงินเฟ้อ แล้วก็มาถึงฉากทัศน์ที่4นะเป็นฉากทัศน์แบบบวก คือโอมิครอนนะแพร่ระบาดได้เพิ่มมากขึ้นเพียงเล็กน้อยแต่สร้างเชื้อที่รุนแรงน้อยลงมาก ในฉากทัศน์นะความเป็นปกตินะจากการคาดเดาการลดลงสุทธินะของภาระเชื้อโรคเนี่ยนะได้ปล่อยให้การเติบโตของโลกสูงขึ้นนะกว่าเส้นฐานของโกลแมนเงินเฟ้อดูเหมือนว่าลดต่ำลงในขณะที่นะมีการทำการปรับสมดุลใหม่ของอุปสงค์ และการฟื้นตัวขึ้นนะของอุปทานทางสินค้าและแรงงานต่างๆนะครับก็เร่งตัวขึ้นนั่นเองนะครับผลที่สุดนะครับก็คือโอมิครอนเนี่ยอาจจะสามารถนะมีผลกระทบนะการเติบโตที่มีขนาดใหญ่แต่นั่นอยู่ในช่วงนะของทางการแพทย์ และดังนั้นผลทางเศรษฐกิจนะครับยังคง นะ ขึ้นนะยังคงกว้างขึ้นนะครับอย่างไม่ปกตินะกล่าวไว้ในโน้ตของรายงานวิจัยนะโดยแจน แฮตเซียสนะครับ แล้วก็ความที่สิ่งนี้นะครับและนะความเป็นไปได้นะของ การแจ้งเตือนนะที่ผิดพลาด พวกเราไม่ได้กำลังสร้างนะการเปลี่ยนแปลงนะที่สัมพันธ์นะกับโอมิครอนต่อการคาดการณ์การเติบโต เงินเฟ้อและนโยบายทางการเงินนะของพวกเราจนกว่าความเป็นไปได้นะครับของฉากทัศน์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะกลายเป็นอะไรบางอย่างที่มีความชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับพวกเขากล่าวนะ อะไรที่มาต่อจากนี้นะครับดูเหมือนจะถูกชี้นำโดยอะไรนะที่บรรดานักวิทยาศาสตร์ค้นพบเกี่ยวกับไวรัสกลายพันธุ์ตัวใหม่ รวมถึงมันสามารถที่จะต้านทานวัคซีนได้ขนาดไหนและมันสามารถแพร่ระบาดได้มากกว่าไวรัสกลายพันธุ์เดลต้ามากขนาดไหน ซึ่งจะลุกลามในไม่กี่เดือนนี้โดยปราศจากการส่งให้เศรษฐกิจกลับไปสู่การถดถอยนะครับอันนี้คือเนื้อหาว่าขณะนี้นะครับโกลแมนนะได้คาดการณ์นะ4ฉากทัศน์นั่นเองนะมี2ฉากทัศน์นะที่มองว่าอาจจะเป็นลบ และอีก2ฉากทัศน์นะที่มองว่าน่าจะเป็นบวกนั่นเองนะครับมันจึงต้องติดตามดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเราต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ2สัปดาห์นักวิทยาศาสตร์จะค้นพบออกมานะครับว่าเจ้าไวรัสกลายพันธุ์ตัวนี้มันจะแพร่ระบาดได้ เร็วกว่าไหมอาการรุนแรงกว่าไหมนะแล้วก็ มันจะนะดื้อนะต่อวัคซีนขนาดไหนนะครับซึ่งจะส่งผลให้มีมาตรการนโยบายต่างๆนะจากทางภาครัฐบาลนะทั่วโลกนะครับซึ่งอาจจะส่งผลนะให้เศรษฐกิจเนี่ยนะชะลอตัวหรือเข้าสู่การถดถอยก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดและเป็นการพูดคุยกันในทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับท่านก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ โดยการ ส่งชื่อนะนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านนะครับเข้ามานะสมัครนะโดยผ่านทางอีเมล address นะครับอาจารย์เสกสิทธิ์นะครับ @gmail.com เท่านั้นนะครับนะผมจะนำอีเมลของท่านเข้าสมัครอีเมลกลุ่ม แล้วก็จะจัดส่ง Meeting ID กับ Meeting Password นะครับไปให้ท่านนะครับในการประชุมรายสัปดาห์ผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า Whoop Meeting นะครับท่านก็ได้รับ Meeting ID Meeting Password ก่อนการประชุม 15 นาทีนั่นเองนะดังนั้นทุกท่านสามารถสมัครเข้ามาได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะสำหรับท่านที่ต้องการนะร่วมสนับสนุนช่องผมนะที่ ต้องการให้เติบโตขึ้นไปนะเป็นวิทยาทานธรรมทานนะให้แก่ชุมชนให้แก่ช่องนี้ให้แก่สังคมนะครับนะเพื่อเป็นสติปัญญานะเพื่อจะปรับตัวให้อยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้นะครับก็สามารถทำได้ตามบัญชีนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ